นายแน่ใจเหรอว่านายอยากจะเป็นนินจาน่ะ ใช่ ฉันอยากเป็นนินจา บอกฉันมานะว่านายล้อเล่น ฉันไม่ได้ล้อเล่น ดูนี่ซะก่อน ดูร่างกายฉันก่อน นี่ร่างกายฉันแข็งแรงจะตาย ฝึกนินจาง่ายๆแค่นี้ ใครๆก็ทำได้ นั่นไง อาจารย์ของฉันอยู่ด้านหน้า เธอเห็นไหม เออ เดินมึงจะดังไปไหนวะถามจริง ยินดีต้อนรับเข้าสู่การฝึกอบรมนินจาของคุณ เอากูยังอ่านไม่เสร็จเลย โอ้ย ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ฉันไม่อยากอ่านเจ้านี่ละ รำคาญ โอ้โห เสียงเอฟเฟกต์สุดยอดมาก สวัสดีทุกคนด้วยเนาะ ในวันนี้ Tapthai ก็จะพาทุกคนมาเล่น map ในเกม Roblox ที่เป็น map obby เนาะ map obby แบบนี้เนี่ยมีชื่อว่า Ninja Training Obby เนาะ map นี้เนี่ยก็จะเป็น map ที่แบบว่าเหมือนกับเป็นแบบ map ให้เราแบบฝึกนินจาไปในตัวเนาะ โอเค เรื่องราวจะเป็นยังไง Tapthai สามารถจะผ่านไปได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีจะเจออะไรบ้างไหม มาดูกันเลย มาทุกคนมาดูที่ด่านแรก อันนี้เนี่ยก็จะเป็นด่านที่เราเนี่ยกระโดดบนท่อนไม้เนาะ เป็นใบบัว ตกลงไปนี่มันมีปลานะ โอ้โห obby ทำมาสวยอยู่นะทุกคน นินจาที่แท้จริงสามารถทนต่อความร้อนได้มาก โอ้โห แน่จริง โอ้โห นินจายังต้องฝึกความร้อนอีกด้วยเนี่ย เอ้า ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาฝึกที่นี่ มันยากก็จริงแต่ว่า ฉันก็อยากหล่อเท่อยู่เหมือนเดิมอะนะ เอาล่ะทุกคนถึงมันจะยากแค่ไหนเนี่ย ยังไงความต้องการของเราที่อยากจะเป็นนินจาเนี่ยก็ไม่ได้ถดถอยลงไปอย่างแน่นอน ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราจะต้องห้ามโดนหนามเหรอ หรือว่าต้องกระโดดไปเลย กระโดดไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเผลอเหยียบนี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าอย่าไปเหยียบเลย นินจาต้องเป็นผลงานศิลปะของ balance ดูนี่สิทุกคน ด่านนี้เนี่ยเขาจะให้เราทรงตัวบนเชือกเล็กๆเนาะ จากนั้นเนี่ยก็โหนตัวลงบนดาวกระจาย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครตกลงไปก็จะเจอลาวา นี่มันจะไม่โหดเกินไปเหรอเนี่ย นั่นสิ ฉันก็ว่าอยู่ เธอมาถึงได้โหดแบบนี้เนี่ย ไป แต่ว่าง่ายๆ โห ตรงนี้กระโดดตรงเป้า มันเล็กมากเลยนะ อุ้ย เกือบ ต่อไปกระโดดบนนินจา เพื่อนตกลงไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ โอ้โห นายหายใจแรงเลยนะ ใครจะไปคิดเล่าว่าการฝึกนินจามันจะยากขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม ดูด่านหน้าของนายสิ มันยากมากกว่าด่านเมื่อกี้อีกนะ โอ้โห ตกลงไปนี่คือแจ็คพอตเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน เวลาที่เราใช้ฟอยต์เนี่ยก็จะมีเสียงดังแป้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 งอยู่นะ นี่มากระโดดบนนี้ กระโดดบนไม้เนาะสะพานแม่งโคตรไม้วางแม่งโคตรห่างเลยพูดตรงๆ แต่ไม่เป็นไรรู้สึกก็ obby รอบนี้ อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห อาจารย์กะทำให้พวกหนูตายเลยนะคะ โหถามจริงเหอะ นินจาบ้านไหนก็ฝึกกันอย่างนี้เนี่ย เวลาก้าวของคุณอย่างระมัดระวังมิฉะนั้นคุณจะถูกโจมตีโดย boulder จะบอกว่า Roblox ตอนนี้เขามีการ translate อัตโนมัตินะทุกคน เขาจะมีการแปลไทยเป็นอัตโนมัติ ซึ่งเวลาที่แปลไทยเนี่ยมันก็จะดูเกลาๆนะทุกคน โอเคมา ต่อไปขออนุญาตปิดเสียงในเกมก่อนนะ เพราะว่าเสียงในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารำคาญพอสมควร อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเราต้องคอยหลบตรงนี้นะ โอ้ย มันไม่ยากเกินไปหรือไงเนี่ย ถามหน่อยนินจาบ้านไหนฝึกอย่างนี้ครับ ว้าว รอก่อนลูกคุณรอก่อนรอก่อนแม่งบางทีเราเดินไปแล้วแม่งมันก็เกิดอัดหน้าเลยต้องระวังนะ เฮ้ยผ่านมาสักทีนึง โอ้ยฉันก็หัวใจวายตายอยู่เหมือนกันนะด่านเมื่อกี้ ด่านนี้ก็พอๆกันทุกคน ห้ามโดนไอ้ตรงข้างๆนะ ข้างๆนี่ใครโดนนี่ก็ตุยอ่ะ หรือว่าไม้นี่ห้ามโดนด้วยวะไม้นี่ก็แค่เสียบตูดแล้วปะ อย่างไรก็ตามผ่านมาก็ดีแค่ไหนแล้ว อ่ะ save ตรงนี้ก่อน โอ้โหทุกคนดูด่านนี้สิ นินถามหน่อยไอ้นินจาวิชาไหนของลุงเนี่ยคือแบบแต่ละอันคือแหกกฎวิทยาศาสตร์มากอ่ะไอ้นี่แม่งลอยได้เลย นายระวังตัวด้วยนะอย่าตกลงไปเออฉันไม่ต้องตกฉันไม่ตกแน่นอนลิ้นพันกันแล้วตอนนี้นะไฟอันนี้เป็นคลิปพากย์ของนะไฟคลิปแรกเลยนะถ้าเกิดว่าพากย์ได้ช่วยนี่ก็ต้องขออภัยทุกคน คือแบบว่าเป็นคนที่พากย์ไม่เก่งแล้วก็พูดไม่เก่งแล้วอันนี้คือต้องมาพากย์2ตัวละครเลยปกติคือจะเป็นคนพูดอยู่คนเดียวไงเออแล้วเกือบ อะไรเกิดขึ้นถ้าไปก็พากย์ไปเลยแต่นี่คือแบบต้องใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะคือมันก็เลยยากขึ้นอ่ะ ตรงนี้เป็นใบบัวเธอไม่ต้องกลัวด่านนี้ง่ายๆแน่นอน เออไม่กลัวอยู่แล้ว มาด่านง่ายๆแค่นี้ไม่ทำให้เจ้าเบคอนกลัวแน่นอนค่ะทุกคน Tapthai เนี่ยพาเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมาฝึกนินจาบ้าอะไรเนี่ยเอาเบคอน <laughs> เอานั่นเพื่อนเธอนั่นแฟนเธอนั่นน่ะตกลงไปแล้ว น่าสงสารเขานะทุกคนนี่เบคอนดูชนะดูชนะดูชนะโอ้ยเบคอนมันโอ้ยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ <laughs> เออมาไปก่อนแล้วกันมารอบเดียวฉันก็ผ่านเออเบคอนเบคอน นั่นหน้าของนายนี่มันช่าง อะไรเหรอ น่ากลัว โอ้โหน่ากลัวจริงด้วยทุกคนมีกะโหลกด้วยนะกะโหลกอะไรเนี่ยใหญ่มากเลยนะกะโหลกก็ซิล่าเหรอ เอ้าทำไมตกซะงั้น เก็บพาฉันตาย2รอบไปนะ โอ้ดูผู้หญิงคนนั้นสิทุกคนเอ้าเรียบร้อยโอเคมาเอ้าโอ้โหเกมกวนตีน โอเคทุกคนมาเราต้องไม่ประมาทแล้วตอนนี้ obby มันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าเราอย่าประมาทก็พอกะโหลกรู้สึกก็มีหลายอันอยู่นะ ได้ยินเสียงอู่ไหมเพื่อนผู้หญิงน่าจะตายนะเมื่อกี้ ไปใกล้ถึงแล้วแล้วก็ผ่าน โอ้ยโอ้โหตรงหน้ามีหมีตัวใหญ่มากเลยอะ หมีหิน หมีเกี่ยวอะไรกับนินจาวะตรงนี้อุ้ยตรงนี้ต้องกระโดดเนาะทุกคนอุ้ยเกือบตกเมื่อกี้เกือบเมื่อกี้เกือบ โอเคเขาบอกให้เราปีนขึ้นไปเนาะเข้าสู่จิตใจของเด็กในของคุณคือทานสเลมมันก็จะแปลกๆนะทุกคน อะไรเนี่ยอยู่ดีก็พาไปมาวับที่ไหนก็ไม่รู้ที่ที่มันมีแต่ของเล่นเดี๋ยวนั้นนินจาเกี่ยวอะไรกับของเล่น ด่านเมื่อกี้ก็เป็นด่านที่โหดสุดคราวนี้เป็นด่านที่เด็กน้อยสุดๆโอ้โหมีอะไรเหมือนนินจาบ้างเนี่ยถามจริง
อย่างไรก็ตามอย่าได้ดูถูกของเล่นเด็กพวกนี้เชียวเพราะว่าเราอาจจะตายกับด่านโง่ๆพวกนี้ก็ได้แต่ทำไม่ตายแน่นอนทุกคนมาจะไม่ยอมตายให้เสียเกียรติเสียหน้าของอภัยอย่างแน่นอนโอเคไปได้หลายทางเลยนะแต่ถ้าไปเลือกที่จะมาทางแบบยากๆไง ใจมันมาทางไหนก็อยากไปทางนั้นอ่ะ ตรงนี้ไปได้หลายทางเช่นเคยถ้าไปขอไปที่ตรงนี้ก่อนจากนั้นซิกแซกตรงนี้ ดูสิทุกคนของเล่นเด็กชิ้นไหนบ้างที่ทุกคนเคยเล่นมีทั้งรถไฟมีทั้งหมากรุกหมากรุกที่เราไปเคยเล่นอยู่นะอันนี้ทหารของเล่นนี้รู้สึกก็เป็นของเล่นที่แบบหลายคนมีแต่ว่าถ้าไปไม่มีเพราะว่าแบบแม่ไม่ซื้อให้ รู้สึกว่าด่านต่อไปเนี่ยไม่ใช่ด่านหมากรุกนะแต่ไปก็นึกว่าด่านหมากรุก ไม่อนุญาตแมวเอ้า พอเราเข้ามานี้ทุกคนเราก็จะเจอกับดักหนูเหรอใช่หนูมันชอบกินชีสใช่ไหม อันเนี้ยคือกับดักเนี้ยเราเห็นบ่อยมากเลยใน Tom and Jerry Tom and Jerry แต่ว่าเจออีมิกกี้เมาส์ทุกคนโอ้โหเพื่อนมันรีบจังวะมันรีบไปก่อนนะภัยมันมั่นหน้า
อย่าไปยอมมันเด็ดขาด นี่มันหมากรุกผีสิง
ฉันก็ว่างั้นแหละหมากรุกมันขยับได้โดยที่ไม่มีใครเล่นคราวนี้ทุกคนมาเราเจอของใหญ่ค่ะทุกคนหมากรุกใหญ่มากแถมยังเอ้าทำไมก็ตายแบบงงๆหมากรุกพวกนี้เนี่ยมันขยับได้เนาะเราต้องไปทางนู้นให้ได้ ซึ่งถ้าไม่รู้นะว่าอันไหนมันขยับได้บ้างซึ่งแต่ว่าถ้าไปจะรีบไป ต้องไปทางดีๆห้ามไปทางลัดเมื่อกี้คือพยายามไปทางลัดไง เหมือนกับว่าเราต้องห้ามโดนช่องที่แบบมันมีหมากรุก รอก่อนโอเคผ่าน สรุปคือฉันมาฝึกนินจาหรือมาฝึกทหารเนี่ยแม่งให้เราหลบระเบิดด้วยนะ
ด่านนี้นายห้ามโดนไปอันขาดไม่งั้นถ้าเกิดว่านายโดนเดี๋ยวฉันตัวระเบิดแน่
ก็ระเบิดไปทั้งคู่แหละ เรา checkpoint อย่างนี้ทุกคนเราต้องปีนขึ้นมาบนนี้ โหจากนั้นก็ โดดบนห่วงยาง อ้าวก็นึกว่าไปตรงนู้นปาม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  โอ้โหโดดมาถึงเจอทหารจ่อปืนใส่หน้าเรา3ตัว มาเดินไปข้างหน้าก่อนนะด่านนี้เป็นของเล่นอะไรอีกเนี่ย เป็นมีตุ๊กตาหมีแล้วก็ยิงยางเนาะ เอ้า โอ้โหด่านนี้ ถ้าเกิดว่าเราโดนนี่ตัวขาดเลยนะเนี่ย ต้องระวัง กัดจังหวะดีทุกคน ไปโอ้โห
จะอีกนานไหมเนี่ยกว่าเราจะผ่านฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วที่นี่มันน่ากลัว
รู้สึกว่าด่านที่ เราอยู่เนี่ยน่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะทุกคนเพราะว่าเพื่อนที่อยู่ไกลสุดเนี่ยคืออยู่ที่26ซึ่งถ้าไปจำไม่ผิดด่านที่26รู้สึกว่าจะเป็นด่านสุดท้ายโอเคเบคอนไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดว่าผ่านอันนี้ไปเธอรอดแน่นอน
อย่าตายแต่สุดท้ายแล้วกันนะฉันขอนะ
ไม่ตายแน่นอนโอ้โหแต่ดาวกระจายแม่งโคตรถี่นะพูดตรงๆ กะจังหวะดี รู้สึกว่าไฟเมื่อตะกี้เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันดับไปก็ได้นะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถจะกระโดดข้ามไปได้เลย นี่ได้แล้วเราก็ผ่านทุกคน ต่อไปผ่านแล้วนะ ด่านเนี่ยมีทั้งหมด 26 ด่านจริงๆด้วยอย่างที่ไปคาดคิดไว้เลย โอเคทุกคนมาเราไปรับเหรียญกันก่อน นี่ห้ามลืมเหรียญเป็นอันขาด ก็เป็นยังไงบ้างทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าไปก็ได้มาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Ninja Training Obby เนาะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามไปเนาะสำหรับคลิปนี้เพียงนี้แหละไปละจ้าบ๊ายบาย